สรุปวันเปิดตัว Roadmap Special Event สำหรับนักลงทุน รวมถึงวิธีการซื้อเหรียญ THG ไปชมได้เลยครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับผมเบนซ์จาก techdlife.com นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกนะครับในเกม NFT ที่ชื่อว่า Thetan Arena นั่นเองนะครับ โดยในวันนี้หัวข้อก็คือเราจะมี Roadmap นะครับหรือแผนการดำเนินงานของตัวเกมนะครับว่าทางเกมจะพัฒนาไปแนวทางไหนและเมื่อไหร่นะครับ2ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนการเปิดตัวนะครับว่าจะมีการเปิดตัวเกมเมื่อไหร่นะครับผมทั้งตัว Alpha test แล้วก็ตัว Release นะครับคือเปิดเกมตัวเต็มนั่นเองนะครับส่วนที่ 3 ก็คือ Special Event นะครับก็คือเป็นอีเวนต์ต่างๆที่สำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะครับว่านักลงทุนสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง แล้วกิจกรรมไหนเนี่ยให้เงินอะไรได้ยังไงบ้างนะครับผมซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนที่จะทำให้คนที่ลงทุนในเกมนี้มีการ earn ได้รับเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของการซื้อเหรียญนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีว่าเราจะเข้าไปซื้อเหรียญ THG ได้ยังไงครับเพราะตอนนี้ทาง Thetan Arena ได้เปิดเหรียญ Thetan Gem ออกมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปซื้อเหรียญนี้เพื่อลงทุนได้แล้วนะครับผมและคลิปนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับไปพิจารณากันเอาเองนะครับก่อนจะไปดูเนื้อหากันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมและขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามเราเป็นอย่างดีนะครับและใครที่กดเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูกันได้เลยครับผม สำหรับส่วนแรกนะครับเรื่องของ Alpha test ครับ Alpha test เนี่ยตอนนี้มีการ test เข้าไปแล้วนะครับก็คือมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ได้เข้าไปทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมเองไม่ได้ทดสอบกับเขาด้วยนะครับเพราะว่าไม่ผ่านหรือสุ่มไม่ได้นั่นเองนะครับโดยเขาทดสอบกันไปเมื่อวันที่ 25 กันยาที่ผ่านมานะครับจนถึงวันที่2 October นั่นเองนะครับซึ่งจากที่ผมได้ดูวิดีโอของทาง Official นะครับว่า Alpha test มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับซึ่งจากที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ user interface นะครับหรือว่าหน้าตาของตัวเกมเนี่ยหน้าตาต่างๆ แต่ละส่วนพวกปุ่มพวกการแสดงผลกราฟิกต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับซึ่งส่วนนี้ทำให้ดูแบบเฟี้ยวฟ้าวมากขึ้นคือมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นจากพวกที่เป็น ภาพแนวแบบเหลี่ยมๆตรงๆก็จะเป็นแบบแนวเฉียงๆนะครับโดยที่ผมเห็นเป็นหลักๆประมาณนี้ส่วนระบบเกมอื่นๆเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยจากตัวเกม Hero Strike นะครับเพราะว่า Hero Strike นี่เป็นเกมต้นแบบซึ่งเป็นกลุ่มนักพัฒนาเดียวกันนะครับที่พัฒนาเกมนี้ ขึ้นมาจาก Hero Strike ให้กลายเป็น Thetan Arena ที่รันบน Blockchain นั่นเองนะครับส่วนจะมีระบบอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูใน roadmap กันต่อนะครับตอนนี้นะครับมีประกาศ release ตัวเกมออกมาแล้วครับก็คือเริ่มการเปิดตัวตั้งแต่ช่วง October 2021 นะครับก็คือช่วงเดือนตุลานั่นเองนะครับผมซึ่งจากเกมปกติแล้วที่เราเคยดูเกี่ยวกับเกม NFT ที่รันบน Blockchain เนี่ย บอกว่าภายในตุลาก็คือผมคิดว่ายังไงก็อยู่ช่วงสิ้นเดือนตุลาแน่นอนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดังนั้นก็รอไปเลยครับว่า 30-31 ตุลานั่นแหละกว่าจะเปิดตัวเกมนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็รอกันไปก่อนนะครับแล้วก็ไปลองเล่นตัว Hero Strike รอดูได้นะครับผมระบบค่อนข้างจะใกล้เคียงน่าดูเลยครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของ Roadmap กันบ้างนะครับ Roadmap ก็คือแผนการดำเนินงานของเกมนั่นเองนะครับว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยตัวเกมเนี่ยจะพัฒนาไปแนวทางไหนนะครับแล้วก็จะปล่อยอะไรออกมาเมื่อไหร่นั่นเองนะครับสำหรับตัว Roadmap นะครับที่ Quarter 3 2021 นะครับ Quarter 3 ก็คือสุดที่เดือนกันยายนนี้นะครับ เขาบอกว่าเขามีการปล่อยตัว Alpha test แล้วนะครับ ก็คือมีการทำแล้วนะครับผม แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือเขาปล่อยเหรียญตัว THG เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ Thetan Gem นั่นเองนะครับ แล้วก็มี NFT Hero นะครับที่ปล่อยออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้ NFT Hero เนี่ยผมยังไม่เห็นนะครับ เพราะผมเองก็ยังไม่ได้เข้าไปเล่นใน Alpha Test นะครับ ต่อมานะครับในช่วง Quarter 4 2021 นะครับ ก็คือตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปนะครับมาถึงตัวแรกครับก็คือ Beta Test นะครับ Beta Test ก็คือจะเปิดให้มีการเข้าไปร่วมกันทดสอบนะครับ เพื่อหาบั๊กจากตัวเกมนั่นเองนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ Official Launch Official Launch ก็คือการเปิดตัวเกมนั่นเองครับ สามารถให้ทุกคนเข้าไปเล่นในเกมนี้ได้แล้วนะครับ ส่วนที่ 3 ที่จะเปิดต่อมาก็คือของ Special Event นะครับ ก็คือกิจกรรมต่างๆ ที่คนที่ลงทุนในเกมนี้สามารถที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรม แล้วก็รับผลตอบแทนเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ยังเปิดระบบของการเช่าฮีโร่ด้วยนะครับผม ต่อมาใน quarter 1นะครับ 2022 ก็คือจะมีระบบของกิลเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีระบบการแต่งตัวนะครับ แล้วก็42 player BR นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าให้ผมเดานะ 12 player BR น่าจะเป็นการเล่น Battle Royale แบบ 42 คนหรือเปล่านะครับ อันนี้คิดไว้น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ หากส่วนนี้ผิดพลาดไปนะครับ ใครรู้ข้อมูลก็สามารถจะมาคอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ quarter 2นะครับปี 2022 ก็จะมีระบบของสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มี Guild Quest นะครับ แล้วก็มีการ staking นะครับ staking ก็คือเป็นการเหมือนกับว่าเอาฮีโร่ไปทำการขุดหรือไป hunting อะไรต่างๆนะครับ ก็คือทำให้ได้ตัวเหรียญเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับใน quarter 3ปี 2022 ก็จะเห็นว่ามีระบบ Co-op นะครับ ก็คือระบบการเล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็ระบบของ Guild War Streaming นะครับ ต่อมาในส่วนของปี 2022 ใน quarter 4นะครับ ก็คือระบบทัวร์นาเมนต์นะครับ Battle Pass นะครับ แล้วก็ Donate System นะครับ และใน quarter 1ปี 2023 ก็คือจะมีคอนเทนต์ประจำเดือนนะครับ แล้วก็มี offline event นะครับ แล้วก็มีการไลฟ์นะครับผม roadmap โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับมาถึงเรื่องของ Thetan Gem นะครับ ตอนนี้ทาง Thetan Arena นะครับได้ทำการ list ตัว THG นะครับ ก็คือเหรียญ Thetan Gem เนี่ยให้ทุกคนสามารถที่จะทำการซื้อขายได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นดังภาพนี้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการซื้อนะครับ คุณมี MetaMask อยู่แล้วเนี่ย คุณสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับที่ Pancake Swap นะครับ หรือว่า Kraken ก็ได้นะครับ ส่วนใครต้องการที่จะดูราคานะครับ ผมก็แนะนำตัวหนึ่งก็คือชื่อว่า Kraken Finance นะครับ อันนี้ผมชอบดูราคาเป็นการส่วนตัว เพราะว่ามันสามารถเซฟพวก indicator ต่างๆ ได้นะครับ พวกแบบ EMA MACD RSI อะไรพวกนี้มันสามารถเซฟได้นะครับ ซึ่งตัวอื่นเช่น PooCoin เนี่ยมันเซฟไม่ได้ หรือผมทำไม่เป็นก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็นั่นแหละ เมื่อเราล็อกอินไว้มันก็เซฟได้ ซึ่งผมว่ามันดีมาก แล้วก็ซื้อขายด้วยตรงกับ Kraken ได้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับผม ต่อมามาดูวิธีการซื้อกันนะครับ ว่าเราจะซื้อเหรียญนี้ได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เข้ามาที่ coinmarketcap.com ก่อนครับ ที่ผมให้เข้ามาที่ coinmarketcap ก่อน เพราะว่าเราจะต้องมา search หาตัว address ของตัว THG ก่อนนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ พิมพ์มาเป็น THG แล้วก็เจอว่าคำว่า Thetan Arena นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเข้ามาที่หน้าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรา Copy ตัวนี้นะครับนี่ Contract address นะครับตัวนี้ Copy ไปครับ คือผมไม่อยากให้ไปหาจากที่อื่น เพราะว่าที่อื่นมันไม่ชัวร์นะครับ บางทีมันเป็นกระเป๋าหลอกเราโอนไปแล้วไม่ได้เหรียญกลับมานะครับ โอเค หลังจากที่เรา Copy เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่นี่ครับ Pancake Swap นะครับ .finance นะครับ เสร็จแล้วเข้ามาเนี่ยให้กดเข้าไปที่ Trade นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Exchange หลังจากเปลี่ยนเป็น Exchange เรียบร้อยก็ให้มากดตรงนี้ครับ เสร็จแล้วตรงช่องนี้เนี่ยให้เราใส่ไอตัว address เมื่อกี้นี้ลงไปนะครับ วางลงไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วจะเจอตัวนี้โผล่ขึ้นมาก็คือตัวคำว่า THG นะครับ Thetan Gem คลิกลงไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ของผมเนี่ยมีการ add เข้าไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ถามอะไรออกมาอีก แต่ว่าของคุณเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะยังไม่ขึ้นนะครับ ดังนั้นมันจะมีให้กด approve ก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็ approve ไปแล้วก็จะได้ตัวนี้มาใช้ในการ swap ได้ปกติครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัว Kraken นะครับที่ผมจะชอบใช้ที่นี่ เพราะว่ามันมีราคาให้ด้วยนะครับ ก็วิธีการนะครับก็คือถ้าเกิดเราเข้ามาที่ THG ตรงนี้เรา search หาตรงนี้ไม่เจอนะครับ สมมติเรา search ไม่เจอนะครับ ก็ให้เราใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ เป็น address ตัวเมื่อกี้นี้เลยนะครับ พิมพ์เข้าไป เสร็จแล้วมันจะโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วจะมีให้ approve อะไรเราก็กด approve ไปปกติเลยนะครับ มันก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผม เสร็จแล้วเราก็สามารถมาทำการ swap ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแก้อะไร เราก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะ swap แค่นั้นเองนะครับ ก็ approve แล้วก็ทำการ swap ได้ปกติเหมือน swap ใน Pancake เลยนะครับ ก็วิธีการในการซื้อเหรียญ THG ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของ Special Event นะครับ ก็คือกิจกรรมสำหรับนักลงทุนเท่านั้นนะครับผม คนที่จ่ายเงินถึงจะได้เล่นตัวนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นคนที่มีฮีโร่ไม่ใช่ฮีโร่ฟรี เป็นฮีโร่ระดับพรีเมียมเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นที่ 1 ครับคือแคมเปญหรือ PVE นั่นเองนะครับ ในส่วนของแคมเปญนี้ครับจากที่ผมได้อ่านเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างคล้ายๆระบบ dungeon นะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะเข้าไปร่วมกันนะครับกับเพื่อนนะครับเข้าไปต่อสู้ในตัว dungeon นั้นนะครับ อันนี้ผมจะเรียกเป็น dungeon ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีคำจำกัดความนะครับว่ามันควรจะเป็นคำไหน ผมก็เรียกว่าเป็น dungeon ละกัน ก็คือเรารวมกลุ่มกับเพื่อนนะครับไปลงดันนะครับ แล้วก็ทำการสู้ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อจบ map คุณก็จะได้เงินนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเก่งพอคุณเปรี้ยวพอนะครับ คุณลงคนเดียวก็ยังได้นะครับ ก็คือคุณสามารถเข้าคนเดียวแล้วก็ต่อสู้แล้วก็รับของรางวัลไปคนเดียวเลยได้ครับผม ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมนึกถึงเกมหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือเกม Cabal นะครับ ถ้าใครเคยได้เล่นเกม Cabal นะครับ ก็จะรู้ว่าคุณค่อนข้างแก่พอสมควรนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างนานแล้วผมเล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยที่มันมี Cabal นะครับ Cabal เนี่ยมันจะมีระบบของ dungeon ก็คือแบบนี้เลยครับ คือเราสามารถที่จะรวมกลุ่มกันนะครับ เข้าไปในดันนะครับ แล้วซึ่งดันเนี้ยก็จะมีศัตรูที่ค่อนข้างยากนะค่อนข้างเก่งมาก คือเราเข้าไปหลายคนเนี่ยเพื่อที่จะทำ quest ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเมื่อเราเก่งแล้วเราสามารถไปลงดันระดับเริ่มต้น เพื่อที่เราจะได้ของรางวัลคนเดียวแบบเต็มๆได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรอรวมกลุ่มกับใครด้วยนั่นเองนะครับ และใครที่เคยเล่น Cabal มาก่อนนะครับ ลองเม้นให้ผมดูหน่อยครับว่าคุณเล่น Cabal ช่วงไหนอายุเท่าไหร่กันนะครับผม ต่อไปนะครับระบบ Collection นะครับหรือ PVE และก็ PVP นะครับ ในส่วนนี้เป็นกิจกรรมเหมือนกับเป็นการทำ quest นะครับ ถ้าเรานึกง่ายๆก็จะคล้ายๆกับพวก ROV นะครับก็คือว่ามีการทำกิจกรรมต่างๆ ตาม quest ที่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะได้ของมาอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเหมือนว่าเป็น gem อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็สะสมตัวเนี้ยไปตลอดช่วงกิจกรรมนะครับหรืออีเวนท์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัว gem ตัวเนี้ยไปแลกของรางวัลต่างๆ ได้นั่นเองนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว ROV มากๆเลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เล่น ROV มาประมาณสักครึ่งปีได้แล้วมั้งครับตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันนะครับว่า ROV เปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมจำได้ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นก็ยังมีระบบนี้อยู่นะครับและถ้าเกิดใครเล่น ROV อยู่ตอนนี้ครับบอกผมหน่อยว่าตอนนี้กิจกรรมไอ้พวกอย่างนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยนะครับต่อมานะครับเป็นส่วนของ Leaderboard Competition นะครับก็คือเป็นการจัดอันดับผู้แข็งแกร่งที่สุดใน Thetan Arena นั่นเองนะครับก็คือจะมีการแจกรางวัลนะครับ top 10 นะครับ top 100 top 1000อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าจะมีการแจก top ถึง top เท่าไหร่นะครับเพราะว่าทางตัวเกมยังไม่ได้แจ้งมานั่นเองนะครับโดยจะแบ่ง Leaderboard นะครับเป็นหลายแบบมากๆเลยครับดังนี้นะครับผมตัวแรกนะครับคือ Trophy Leaderboard นะครับก็คือการจัดอันดับนะครับจากถ้วยรางวัลที่ได้ ก็คือถ้วยรางวัลนี้จะเป็นถ้วยรางวัลที่ได้มาจากตอนชนะนะครับเมื่อเราชนะเราจะได้ถ้วยรางวัล Trophy นี้เข้าตัวนะครับซึ่งใครสะสมไอ้ถ้วยตัวนี้ได้มากที่สุด คนนั้นก็จะอยู่ได้ Leaderboard นั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็น Victory Leaderboard นะครับก็คือเป็นการจัดอันดับจากจำนวนครั้งที่ชนะนะครับต่อไปนะครับจะเป็น Streak Leaderboard นะครับก็คือเป็นการจัดอันดับจากการชนะต่อเนื่องนะครับผมต่อไปนะครับ Hero Leaderboard นะครับก็คือเป็นการจัดอันดับสำหรับคนที่มีฮีโร่ในครอบครองเยอะที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับส่วนนี้นะครับชัดๆเลยว่านี่คือการใช้ตังค์แก้ปัญหาโดยเฉพาะเลยนะครับผม <laughs> Pay to win นั่นเองนะครับอันนี้ต่อมานะครับ Guild Leaderboard นะครับก็คือการจัดอันดับของกิลนั่นเองนะครับกิลไหนมีคะแนนมากก็จะอยู่อันดับสูงนะครับต่อมาเป็น MVP นะครับการจัดอันดับของ MVP การจัดอันดับของTriple Kill นะครับใครได้ Triple Kill มากที่สุดแล้วก็ Mega Kill นั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้นะครับจะถูกรีเซ็ตเมื่อจบซีซั่นนะครับยกเว้นตัวเดียวก็คือ Trophy Leaderboard นั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูส่วนของ War นะครับ War PVP นะครับจากที่ผมได้อ่านมานะครับก็คือว่ามีการเล่นแบบตะลุมบอลระหว่าง 2 ฝ่ายนะครับโดยจะมีผู้เล่นจำนวนมากนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามากประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมี creep แล้วก็ AI ในนั้นด้วยนะครับผมเพื่อเป้าหมายเนี่ยก็คือยึดฐานของฝ่ายตรงข้ามนะครับและเท่าที่ผมอ่านนะครับมันเหมือนเป็นเกม MOBA แบบที่เราเห็นใน Dota หรือว่าใน ROV เลยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็มีกลิ่นอายของการเป็น MOBA นะครับมี creep มีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็รอติดตามเล่นกันดูนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกทีนะครับและใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามไล่ตอบให้ทุกคนเลยนะครับและถ้าใครยังไม่ได้ดู EP 1นะครับสามารถขึ้นไปดู EP 1 ได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้เลยนะครับหรือว่า description นั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมหน่อยนะครับผมและไปติดตามกันได้ที่เพจ Facebook นะครับก็ผมจะมีอัปเดตเกมต่างๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็นอัปเดตแบบสั้นๆนะครับก็จะอยู่ใน Facebook นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ